เคล็ดลับความสำเร็จที่คนสำเร็จเขาใช้กัน และคุณก็สามารถนำเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจหรืองานประจำของคุณก็ได้ ขึ้นชื่อว่าการทำงานหรือการทำธุรกิจมักจะเจอปัญหาอยู่เสมอ นั่นแหละครับคือเคล็ดลับ คุณจะต้องกล้าเผชิญหน้าปัญหากับมัน ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานอะไร มันก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว ถึงแม้วันนี้คุณจะเป็นนักกีฬา คุณจะเป็นพนักงานประจำ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้ เราต้องหาวิธีแก้ เราต้องหาวิธีรองรับกับปัญหานั้น และการที่เราเผชิญหน้ากับปัญหา นั้นมันเป็นการที่เราเคารพตัวเอง เพราะการที่เราวิ่งหนีแต่ปัญหา นั่นหมายความว่าคุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง คุณไม่มีศักยภาพ และการที่เราเอาแต่วิ่งหนีปัญหา นั่นจะทำให้เราพ่ายแพ้ และเราจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือปัญหาใหญ่ คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน คุณจะต้องหาทางแก้ไขมันให้ได้ เพราะถ้าคุณเจอปัญหาแล้วคุณสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ นั่นมันหมายความว่าคุณกำลังเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง คุณสามารถขยาย comfort zone ของคุณ และคุณก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่มันใหญ่ยิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ถ้าวันนี้นักกีฬาระดับโลกไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะนำทีมฟุตบอล หรือการแข่งขันระดับใหญ่ๆไปสู่ชัยชนะได้ คุณคิดว่าเขาจะชนะหรือเปล่าครับ คำตอบเลยก็คงไม่ เพราะการที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง เราเชื่อว่าเราสามารถทำได้ คุณก็จะทำได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่คนเรามักจะมีความคิดที่ย้อนแย้งกับชีวิตของตัวเอง คุณมักจะมีความคิดที่ว่า ฉันก็อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ ฉันก็อยากประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ฉันก็อยากประสบความสำเร็จในด้านความสัมพันธ์ หรือประสบความสำเร็จในชีวิตด้านต่างๆที่คุณจะต้องการ แต่คุณมักจะมีความคิดที่ย้อนแย้งกับตัวคุณเอง คุณได้ประเมินศักยภาพตัวคุณเองต่ำจนเกินไป และคุณยังได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ว่าคนอื่นเขาเก่ง เขาเจ๋งกว่าคุณ และคุณก็เชื่อไปอย่างนั้นว่าคุณมันไม่เก่ง คุณมันไม่เจ๋ง แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ สิ่งที่ฉุดรั้งให้คุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง นั่นก็คือความคิดของคุณ คุณเองได้สร้างชุดความเชื่อขึ้นมา ความเชื่อที่ว่าคุณไม่สามารถทำได้ หรือบางครั้งคุณจะอาจรับฟังความเชื่อนี้มาจากคนรอบข้างคุณ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน หรือคนที่บ้าน หรือคนที่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อน ในวันที่ผมตัดสินใจทำพอดแคสต์ ผมได้ไปปรึกษากับพี่ผมว่าผมอยากทำพอดแคสต์และหนังสือเสียงขึ้นมา พี่ผมได้แนะนำว่าการทำพอดแคสต์และหนังสือเสียงนี้จะต้องมีความรู้ เสียงคุณจะต้องดี ทุกอย่างจะต้องออกมา perfect และนั่นมันคือความเชื่อของพี่ผม แต่ในทางตรงกันข้ามกัน ณ ตอนนั้น ณ เวลานั้น ผมยังไม่ได้เป็นคนเก่ง ผมยังไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของผมเองว่าผมสามารถทำได้ แต่ผมได้ตัดสินใจว่าผมจะลงมือทำพอดแคสต์ และผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มา จากการเข้าสัมมนาหรืออ่านหนังสือ และเสียงของผมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้ไม่มากก็น้อย นั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจลงมือทำพอดแคสต์ โดยที่ผมมีความเชื่อในใจลึกๆว่า ผมสามารถทำได้ ผมไม่ต้องรอให้มัน perfect เพราะความ perfect มันไม่มีจริง คุณแค่เชื่อว่าตัวคุณสามารถทำได้ และหลายๆคนมักจะมีความคิดที่ว่า แล้วเราจะสามารถสร้างความเชื่อ ให้กับตัวเราเองได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จมาก่อน นั่นมันเป็นเรื่องยากครับ ที่เราจะสามารถแก้ความเชื่อของเราได้ แต่มันก็ไม่ได้ยากเสมอไปสำหรับคนที่ตั้งใจจริงๆ และคุณรู้หรือเปล่าครับ ว่าความเชื่อของเรามันสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เมื่อก่อนผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ไม่กล้าตัดสินใจและมีความเชื่อว่าฉันมันไม่เก่ง ไม่ว่าตอนเด็กผมจะทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อย ผมไม่เคยได้รับการชื่นชมจากคนในครอบครัวของผม ในอดีตและประสบการณ์ของผม ผมมักจะได้รับแต่คำตำหนิ ซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นความหวังดีของคนในครอบครัวก็ได้นะครับ ที่จะทำให้ผมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ว่าเด็กคนหนึ่งไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่า สิ่งที่คนในครอบครัวเขาพูด นั้นมันเป็นความหวังดี คำชม หรือคำตำหนิกันแน่ นั่นจึงทำให้ผมไม่มีความมั่นใจในตัวของผมเอง สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองได้ นั่นก็คือตัวคุณต้องเริ่มทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จ โดยให้คุณเริ่มฝึกความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่นตอนเช้าคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า ตื่นนอนมาเช้านี้ฉันจะฟังพอดแคสต์ และฉันจะตื่นนอนตอนเช้าก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อมาออกกำลังกาย และถ้าวันนี้คุณสามารถทำสิ่งหรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้ คุณก็จงให้รางวัลตัวเอง เช่นอาจจะไปกินกาแฟอร่อยๆสักถ้วยนึง หรือไปกินก๋วยเตี๋ยวที่มันอร่อย หรือสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณอยากทำ หรือบางครั้งคุณอาจจะขอบคุณตัวคุณเอง โอบกอดตัวคุณหน่อยก็ได้ครับ นั่นแหละครับคือการให้รางวัลความสำเร็จของคุณ ให้คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆขยับไป คุณต้องสะสม small win ไปเรื่อยๆ วันนี้ฉันทำได้ yes วันนี้ฉันทำสำเร็จ yes และการที่เราสะสม small win ไปเรื่อยๆ มันจะสามารถส่งเสริมความเชื่อของเรา คุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวคุณสูงมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความเคารพตัวคุณเองด้วย นั่นแหละครับ เคล็ดลับที่คนสำเร็จเขาใช้กัน และคุณจะต้องรักษาความเชื่อของคุณ โดยที่ตัวคุณเองจะต้องคงสภาวะ เพราะการที่เราจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อเก่าๆของเรานั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน ความเชื่อเก่าๆของเรานั้น มันก็เหมือนคราบสนิม คราบสกปรกในห้องน้ำที่กัดฝังตามผนังห้องน้ำของเราอยู่ บางคราบมันก็ฝังลึกยากที่จะเอาออก ตัวเรานั้นจะต้องคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา การที่เราเปลี่ยนแปลงความเชื่อของเราได้นั้น มันก็เหมือนกับคราบสกปรกในห้องน้ำ เราจะต้องคอยทำความสะอาดจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา โดยการที่เราคงสภาวะ การที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่มันคอยสนับสนุนความเชื่อของเรา ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เราเสพ หนังสือที่เราอ่าน หรือแม้กระทั่งคนที่เราคบด้วย ในวันที่คุณกำลังสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณ คุณเอาตัวของคุณไปอยู่ในสังคมที่มันไม่สนับสนุนคุณ คุณลองนึกภาพตามผมดูนะครับ คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากมีเงินเดือนละ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน และคุณก็ไปบอกกับเพื่อนร่วมงานของคุณ ซึ่งในที่ทำงานของคุณ คนเงินเดือนสูงสุดอาจจะประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท และคุณไปบอกเขาว่าฉันอยากได้เดือนละ หนึ่งแสน คุณคิดว่าเขาจะมองคุณอย่างไรครับ เพราะคนที่เงินเดือนสูงสุดก็ได้แค่ ห้าถึงหกหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาสังคมใหม่ คุณจะต้องหาสังคมที่มันเป็นไปได้ สังคมที่มันคอยสนับสนุนความเชื่อของคุณ เช่นคุณอาจจะเข้าสัมมนา เรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ บางครั้งการเรียนเราได้ผลประโยชน์ เพราะเราอาจจะเจอคนที่หลากหลายรูปแบบ คนนั้นเขาอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเรา คนนี้เขาอาจจะมีเงินเยอะมากกว่าเรา คนนู้นเขาอาจจะมีวิธีทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น การที่เราเอาตัวเราไปจุ่มอยู่ในสังคมที่มันสนับสนุนความเชื่อของเรา นั้นมันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเรา เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนเรา เขาจะแนะนำวิธี เขาจะแนะนำวิธีคิด และเวลาเราอยู่ใกล้เขา เราจะซึมซับวิธีคิดของเขา การลงมือทำของเขา ความเชื่อของเขา นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนสำเร็จถึงเข้าสัมมนากัน และนี่ก็เป็นเคล็ดลับความสำเร็จที่คนสำเร็จเขาใช้กัน วันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างครับ พิมพ์มาบอกผมหน่อย และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเนสปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ